การนำหน้าคนทั่วไปเป็นทักษะที่สำคัญในหลายสถานการณ์เช่นในการงานการบริหารองค์กร หรือในชีวิตประจำวันเพื่อที่จะนำหน้าคนได้อย่างเป็นระบบ และมีประสิทธิภาพคุณสามารถใช้กลยุทธ์และทักษะต่างๆ ตามด้านล่างนี้ หนึ่ง มีวิสัยทัศน์และเป้าหมายชัดเจน ต้องมีวิสัยทัศน์และเป้าหมายที่ชัดเจน เพื่อชักชวนผู้คนในการติดตามคุณรู้ว่าคุณต้องการที่จะไปทางไหน และทำอะไร สอง สื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ การสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ในการนำหน้าคุณต้องเป็นผู้สื่อสารที่ดี สามารถแสดงความคิดเห็นของคุณอย่างชัดเจน และฟังความคิดเห็นของผู้อื่น สาม ความยืดหยุ่นและการปรับตัว ความยืดหยุ่น ในการรับฟังและปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งสำคัญ คุณควรเปิดรับความคิดเห็นและแนวคิดใหม่ๆ และพร้อมที่จะปรับตัวตามสถานการณ์ สี่ สร้างความเชื่อมโยงและความไว้วางใจ ความไว้วางใจเป็นพื้นฐานสำคัญในการนำหน้าคุณต้องมีความซื่อสัตย์และเป็นตัวอย่างที่ดีให้ผู้คนได้เห็น ห้า ความเป็นระบบและการวางแผน คุณต้องสามารถวางแผนและจัดการสิ่งต่างๆ อย่างเป็นระบบเพื่อให้งานเป็นไปตามวิสัยทัศน์และเป้าหมาย หก เป็นตัวอย่างด้านคุณธรรมและความรับผิดชอบ คุณต้องเป็นตัวอย่างด้านคุณธรรม และความรับผิดชอบต่องานและทีมงาน เจ็ด รับฟังและเรียนรู้การรับฟังความคิดเห็นและคำแนะนำจากผู้อื่น เพื่อเรียนรู้และพัฒนาตนเอง แปด การเข้าใจและสนับสนุนความต้องการของผู้ในทีม การเข้าใจและสนับสนุนความต้องการของผู้คนในทีมเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้พวกเขารู้ว่าพวกเขาสำคัญและมีส่วนร่วมในการบรรลุเป้าหมาย เก้า การแก้ไขข้อขัดข้อง ไม่ว่าจะเกิดปัญหาหรือข้อขัดข้องใดๆ คุณต้องสามารถแก้ไข และดำเนินการให้เกิดการแก้ไข สิบ การกระตุ้นและสร้างสรรค์ การกระตุ้นและสร้างสรรค์เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ และความกระตือรือร้นในทีม สำหรับการนำหน้าคนทั่วไปสิ่งสำคัญ คือการเริ่มต้นที่ตัวเองที่คุณต้องเป็นตัวอย่างด้านความชัดเจน ความเป็นระบบ และความรับผิดชอบ เพื่อที่จะสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับการนำหน้าผู้อื่นและสร้าง